ตอนที่หนึ่ง อืม เมื่อวานนี้สิ่งนั้น มันคืออะไรกันนะ เฮ้ย ตกใจหมด อะไรเนี่ย หน้าต่างสถานะเหรอ ร้านค้า ฉันตาฝาดไปหรือเปล่า อะไรกันเนี่ย ต่อให้พยายามกดแค่ไหน ก็ใช้ไม่ได้นี่นา หรือเพราะไม่มีเหรียญกันนะ ค้อนทุบกะโหลกซอมบี้ ค้อนทุบกะโหลกซอมบี้ห้าเหรียญ หน้าต่างสถานะแบบนี้เคยเห็นแต่ในเว็บตูนวันสิ้นโลกนี่นา หรือว่า เอานะ จะเป็นไปได้ยังไง ไม่ใช่เรื่องในนิยายสักหน่อย สงสัยจะเหนื่อยจนเพี้ยนไปแล้วมั้ง สงจินซอง ไอ้เวนี่ แกแอบอู้ใช่ไหม ตั้งใจทำงานหน่อย ตั้งใจสิ งานที่ฉันโยนให้เมื่ออาทิตย์ก่อนแกจัดการเรียบร้อยแล้วหรือยัง ทำไมบริษัทฮันบยอนถึงโทรมาหาฉันได้ นั่นก็เพราะว่าทางฮันบยอนเตรียมเอกสารมาไม่ครบ เลยต้องยื่นเรื่องใหม่ ตัวเองไม่มีปัญญาจนไม่ได้เลื่อนตำแหน่งมาสองครั้งแล้วแท้ๆ ยังจะมาพานอาละวาดไปทั่วอีกนะ นี่ แกจะเถียงฉันหรือไง หัวหน้าคะ ดื่มนี่แล้วใจเย็นๆนะคะ คุณซอนอา ถ้าคุณซอนอาว่าอย่างนั้น ฉันก็ต้องใจเย็นลงสิ วันนี้เลิกงานแล้วไปกินข้าวเย็นกันไหม ไส้ย่างกับโซจูสักแก้วเป็นไง แต่งตัวสวยขนาดนี้แล้วกลับบ้านเลยมันน่าเสียดายนะ อะไรของเขา อ๋อ วันนี้ฉันมีนัดแล้วคงไปด้วยไม่ได้ค่ะ หรอ อืม ช่วยไม่ได้ฮะ ไว้วันหลังไปดื่มกันนะ ค่ะหัวหน้า เฮ้อ จะบ้าตาย ขอบคุณนะครับ เออ อยากกลับบ้านจัง หัวหน้าชเวไอ้บ้าเอ้ย อ๋อ ไม่อยากเข้าไปเลย ถ้าไม่ใช่เพราะคุณซอนอาป่านนี้คงยังไม่เสร็จแน่ จะลาออกจากบริษัทเฮงซวยนี้ก็ทำไม่ได้ ได้ยินว่าช่วงนี้จะย้ายงานก็ยาก ถึงจะลำบากก็ต้องทนไปก่อน ยังไงซะ ที่นี่ก็ถือเป็นบริษัทใหญ่อยู่ดี เดี๋ยวต้องเอากาแฟไปให้คุณซอนอาสักแก้วแล้วสิ ผู้ช่วยผู้จัดการอยู่นี่เองเหรอคะ คุณซอนอา มีธุระอะไรบนดาดฟ้าเหรอครับ คุณซอนอาไม่ได้สูบบุหรี่ไม่ใช่เหรอครับ ฟู่ฉันหนีหัวหน้ามาค่ะ ได้ยินว่าลูกค้าไม่จ่ายเงินแล้วหนีไป เลยเที่ยวหาเรื่องคนอื่นไปทั่วเลยค่ะ หนีมาได้ก็ดีแล้วล่ะครับ ไม่ได้จะเลี้ยงสักหน่อยแต่ทำไมถึงชวนไปกินข้าวด้วยกันบ่อยจังก็ไม่รู้ แถมยังชอบมาแตะอ่างเนียนๆอีก น่ารำคาญจะตาย ฮ่าว่าแต่วันนี้ไม่หนาวไปหน่อยเหรอคะ งั้นเหรอครับ ผมว่ามันก็เย็นสบายดีสำหรับหน้าร้อนนะ ไม่ใช่แค่เย็นสบายหรอกค่ะ มันผิดปกติเลย ดูสิคะ ขนาดใส่แขนยาวยังขนลุกเลย โอ้ยสงสัยคุณจะขี้หนาวน่าดูเลยนะ โธ่ไม่เชื่อกันเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ ฉันเคยเห็นคลิปในโซเชียล <laughs> ดูนี่สิคะ หิมะตกที่แอฟริกา จริงด้วย ใช่ไหมล่ะคะ แปลกใช่ไหม ขนาดนี้แล้วน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างเกิดขึ้นแน่ๆ ประกาศเตือนภัยหนาว นี่มันหน้าร้อนนะ หมายความว่ายังไงกันกรมอุตุโดนแฮ็กเหรอ เอ๊ะ มีข้อความเตือนภัยส่งมาอีกแล้วค่ะ แต่เนื้อหา ข้อความฉุกเฉินเตือนภัย ประกาศเตือนภัยหนาว ประกาศเตือนภัยหนาว เนื่องจากอุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็ว ขอให้ทุกท่านเตรียมพร้อมรับมือกับโรคหวัดและอาการป่วยที่อาจเกิดขึ้น คงเป็นข้อผิดพลาดละมั้งคะ คงงั้นมั้งครับ ประกาศเตือนภัยหนาวเดือนมิถุนายนเนี่ยนะ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นกันแล้ว คุณซอนอาครับ นี่มัน อะเย็น หรือว่าหิมะ ตรงนั้นมีอุบัติเหตุอีกแล้ว หน้าร้อนแต่หิมะตกขนาดนี้มันจะเป็นไปได้ยังไง โลกนี้มันบ้าไปแล้วเพี้ยนไปหมดแล้วจริงๆ เออหนาวเหมือนจะหนาวกว่าตอนที่คุณซอนอาออกมาเมื่อกี้อีกนะ รถน่าจะติดรีบเก็บของแล้วกลับบ้านดีกว่า อืม ทำไมไม่ขยับล่ะ ฟังเหรอ โอ้ยหนาว จู่ๆมันก็เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ไอ้หน้าต่างสถานะประหลาดเมื่อวานก็ยังคาใจอยู่เลย เออหนาว อากาศก็แปลกๆ เท้าฉัน ประตูกำลังจะเปิด อ๋อไม่ได้พังหรอกเหรอ ประตูกำลังจะเปิด ประตูกำลังจะเปิด มีใครกดลิฟต์ค้างไว้หรือเปล่านะ แต่ทำไมเสียงเงียบมันไม่น่าจะเงียบได้ขนาดนี้นี่นา ไฟดับแบบนี้ชักจะรู้สึกไม่ดีแล้วสิ ไม่ไหวแล้ว เก็บของอะไรช่างมัน รีบกลับก่อนดีกว่า หืม อะไรนะเหมือนเสียงเหล็กขูดกันเลย เออขนลุกชะมัด รีบเก็บของแล้วออกไป ไปกันหมดแล้วเหรอ จำได้ว่าก่อนขึ้นไปดาดฟ้ายังมีคนเหลืออยู่ไม่กี่คนนี่นะ ออฟฟิศมืดๆ แล้วยิ่งคิดอะไรน่ากลัวน่ากลัวขึ้นมาอีก อืม ทำไมรกแบบนี้ล่ะ หรือว่าเขายังไม่กลับกัน เหมือนกับรีบร้อนหนีอะไรไปสักอย่าง มีใครอยู่ไหมครับ ทั้งเสียงเมื่อกี้ทั้งบรรยากาศนี่มันรู้สึกไม่ดีเลย ต้องรีบแล้ว ในห้องประชุมมีบางอย่างอยู่ บัตรพนักงาน ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ คิมฮยอนซอก แล้วเลือดนี่มันอะไรกัน มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย นี่มันอะไรกัน สบตาเข้าแล้ว สซอมบี้ ซอมบี้จริงๆเหรอ ตอนที่สอง บ้าเอ้ยนั่นมันตัวอะไรนะ มันคือตัวอะไรกันแน่ ตตายซะ เมื่อเมื่อกี้นี้นั่นมันซอมบี้ ข้อความแจ้งเตือนภัยฉุกเฉินขณะนี้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อที่คาดว่าเป็นไวรัสพิษสุนัขบ้าสายพันธุ์ใหม่ใจกลางกรุงโซลอย่างรวดเร็วขอให้ประชาชนทุกท่านโปรดงดเว้นการออกนอกเคหสถานและรอรับคำสั่งจากรัฐบาลอยู่ภายในอาคาร โรคพิษสุนัขบ้าบ้าจริงพูดอะไรไร้สาระ โรคพิษสุนัขบ้าอะไรกัน นั่นมันซอมบี้ชัดๆนี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย บ้าเอ้ยวุ่นวายกันไปหมดแล้วนี่หวะ เดี๋ยวนะหรือว่ามันจะเกี่ยวกับหน้าต่างสาธารณะเมื่อวานนี้ ข้อเสนอแนะโปรดตรวจสอบว่าสะกดคำทุกคำถูกต้องลองใช้คำค้นหาอื่นลองใช้คำค้นหาที่เป็นที่รู้จักกันมากกว่านี้ ไม่ใช่สินะ อะไรวะทำไมเป็นแบบนี้การเชื่อมต่อถูกตัดขาดการเชื่อมต่อถูกตัดขาดเหรอ บ้าเอ้ยแล้วจะให้ฉันทำยังไงวะ ซวยของจริงแล้วไง เอ้ยหนาวชะมัด ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปคงได้แข็งตายก่อนโดนซอมบี้กินแน่ยังไงก็ต้องทนให้ได้จนกว่าหน่วยกู้ภัยจะมา แบตเตอรี่เหลือ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าใช้แบบประหยัดประหยัดก็น่าจะอยู่ได้อย่างน้อยสองวัน ไปลุยกัน ไม่มีวี่แววของคนเลยคงไม่มีใครอยู่สินะ ถ้ามีของที่มีประโยชน์อย่างเสื้อผ้าหรือขนมก็คงจะดี ในลิ้นชักอาจจะมีอะไรอยู่ก็ได้ เขายังชั่วหน่อย ขอให้เจอของกินสักทีเถอะของกินโอเค ทั้งของกินน้ำแล้วก็ผ้าห่ม ไม่รู้ว่าเป็นกระเป๋าของใครแต่ก็ขอบคุณมากครับ ทีนี้ถ้ามีอะไรพอจะใช้เป็นอาวุธได้ก็คงจะดี ฮึให้ตายสิ ไม่คิดเลยว่าไอ้กรรมการผู้จัดการนั่นจะมีประโยชน์กับฉันก็วันนี้ ขนาดนี้แล้วน่าจะพอทนได้สักสามวันแต่ปัญหาก็คือหน่วยกู้ภัยจะมาถึงในสามวันได้หรือเปล่านี้สิ บนถนนก็มีแต่ฝูงซอมบี้เต็มไปหมด พายุหิมะก็แรงขนาดนี้เฮลิคอปเตอร์ก็คงจะมาช่วยได้ไม่ง่ายนะ เผลอๆผ่านไปเป็นอาทิตย์ก็ยังมาไม่ได้หรือเปล่าเนี่ย บ้าเอ๋ยยิ่งอยู่ยิ่งหนาว ถ้ามีเสื้อกันหนาวสักตัวก็คงจะดีกว่านี้ เสื้อกันหนาวสามเหรียญ แล้วไอ้เหรียญนี่มันหามาจากไหนกันวะ ซอมบี้ เดเดี๋ยวก่อน หยุดนะ เอ๊ะ คุณคิมจูมัน ใช่ใช่ คุณคือคนที่มาแทนหัวหน้าชเวใช่ไหม ทีมขายสองผู้ช่วยสง อ๋อ ไอ้คนน่ารำคาญนั่นเองสินะ ผมอยู่ในห้องพักผ่อนนะสิ ข้างนอกประตูก็มีเสียงโครมครามไม่หยุดเลย โชคดีที่ผมไหวตัวทันเลยล็อกประตูจากข้างในไว้ก่อน แล้วคุณหนีออกมาได้ยังไงกันครับ ก็แค่เปิดประตูพรวดออกไป ผลักซอมบี้แล้ววิ่งมาทางออกฉุกเฉินเลยนะสิ พูดจาแต่เรื่องไร้ประโยชน์ชะมัด ว่าแต่ผู้ช่วยสง ครับ พอจะมีอะไรให้กินบ้างไหม ผมหิวจะแย่อยู่แล้ว เอ๋ ไม่มีครับ งั้นเหรอ น้ำน่ะพอให้ได้ แต่จะให้แบ่งอาหารฉุกเฉินให้ด้วยคงไม่ไหว ครับ งั้นเดี๋ยวผมไปตักน้ำมาให้ อ๋อ ได้เลย ขอบใจสำหรับน้ำนะ แต่ว่า ผู้ช่วยทรง ไม่มีจริงๆใช่ไหม รู้สึกแปลกๆ คุณคิมจุมมันมีอะไรไม่ชอบมาพากล ตอนแรกนึกว่าเหงื่อออกเพราะวิ่งหนีมาแต่ทั้งที่อากาศหนาวขนาดนี้เขากลับเหงื่อท่วมตัวไม่หยุดเลย หรือว่าฉันจะคิดมากไปเอง อึก คุณคิมจูมัน เมื่อกี้ยังดูปกติดีอยู่เลยนี่ ตายซะ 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 ตอนที่สามหรือว่านี่มันหน้าตักสถานะ ทูน่ากระป๋องสามร้อยกรัมสองเหรียญ เสื้อกันหนาวสามเหรียญ เหรียญที่มีหนึ่งเหรียญ สามารถใช้เหรียญเพื่อซื้อไอเทมที่จำเป็น จัดการซอมบี้หนึ่งตัวจะได้หนึ่งเหรียญงั้นเหรอ เสี่ยงชีวิตสู้แทบตายเพื่อให้รอดมาได้ แต่ได้แค่หนึ่งเหรียญเนี่ยนะ ร้อยกัด ฮ่าเป็นแบบนั้นจริงๆสินะ ดูภายนอกก็ปกติดีอยู่หรอก แต่ตอนนี้จะตัดสินแค่จากที่เห็นไม่ได้อีกแล้ว แต่บุหรี่ที่เจอเมื่อกี้รสชาติดีชะมัด ในสถานการณ์เฮงซวยแบบนี้ก็ยังพอช่วยปลอบใจได้บ้าง ถ้าจะหาอย่างอื่นต่อก็คงต้องรีบขยับตัวแล้ว ให้ตายสิ นี่ก็วันที่สามแล้วแบตเตอรี่ก็เหลือแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เอง ของที่เหลือก็มีแค่ขนมหนึ่งห่อกับช็อกโกแลตบาร์สี่แท่ง ฉันเอาแต่มองออกไปข้างนอกหน้าต่างเพื่อประหยัดพลังงานให้มากที่สุด ที่ผ่านมาก็เห็นคนพยายามหนีกันอยู่หลายครั้งเหมือนกัน แต่คนพวกนั้นกลายเป็นซอมบี้ไปหมดแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นข้อสรุปของฉันก็คือต้องเคลื่อนไหว ขืนอยู่เฉยๆแบบนี้ต่อไปก็มีแต่เข้าใกล้ความตายขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเป็นไปได้ต้องหาผู้รอดชีวิตที่ไว้ใจได้ในตึกนี้ให้เจอ แล้วร่วมมือกัน เป้าหมายแรกคือชั้นหก ไปเช็คกันหน่อยดีกว่าว่าทางเข้าถูกปิดกั้นไว้อย่างที่คิมจูมันบอกหรือเปล่า หืม มีไฟ นั่นก็หมายความว่า หรือว่า อะไรวะมืดตื้อๆเลยนี่วะ อุตส่าห์คาดหวังแล้วเชียว แต่ไฟมันก็ติดขึ้นมาแล้วนี่ นั่นก็แปลว่าต้องมีใครสักคนเปิดเครื่องปั่นไฟสำรองแน่ๆ ในตึกนี้มีผู้รอดชีวิตอยู่ แต่ไม่รู้ว่าไฟจะดับอีกเมื่อไหร่ ต้องรีบหาให้เจอก่อนที่ไฟจะดับ ตำแหน่งของผู้รอดชีวิตน่าจะอยู่ที่ห้องควบคุม ไม่ก็ห้องรักษาความปลอดภัย ทั้งสองห้องอยู่ที่ชั้นหนึ่งก็ถือว่ายังโชคดีอยู่มั้ง ถึงจะหนาวก็เถอะ แต่ก็ดีกว่าไปดึงดูดความสนใจจากพวกซอมบี้ล่ะนะ เอาละแค่แวะไปเช็คเร็วๆแล้วก็ทางถูกกั้นไว้ ผู้รอดชีวิตในตึกนี้อาจจะเยอะกว่าที่คิดก็ได้ ในเมื่อเช็คแล้วงั้นค่อยกลับมาดูอีกทีแล้วกัน ดูเหมือนว่าพวกซอมบี้ข้างนอกจะยังบุกเข้ามาไม่ได้ก็จริง แต่ถ้าคิดถึงจำนวนคนที่เดินผ่านล็อบบี้ในวันปกติแล้ว ความเป็นไปได้ที่จะเจอซอมบี้เดินเพ่นพ่านอยู่ก็สูงเหมือนกัน ฟู ขออย่าให้เจอสักตัวเลยเถอะนะ มีจริงๆด้วย เฮ้อ นี่มันฝูงซอมบี้ชัดๆ ดูท่าแล้วการจะหนีออกไปจากตึกในตอนนี้คงเป็นไปไม่ได้เลย ยังดีที่พวกซอมบี้ข้างนอกยังเข้ามาไม่ได้ก็จริง แต่ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปประตูได้พังในไม่ช้าแน่ ต้องรีบไปแล้ว เออ นี่มันคุณคนที่ทักทายฉันทุกเช้านี่นะ ดูจากสภาพแล้วน่าจะหนาวตายสินะ เคยได้ยินมาเหมือนกันว่าคนที่กำลังจะหนาวตายบางทีก็ถอดเสื้อผ้าออก ขอให้ไปสู่สุคตินะครับ ต้องรีบแล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่ห้องรักษาความปลอดภัย ผู้รอดชีวิตน่าจะอยู่ในนี้สินะ เหมือนกับที่ฉันสร้างที่กั้นไว้ พวกเขาก็อาจจะวางกับดักรับมือกับผู้บุกรุกไว้ก็ได้ ต้องทำให้พวกเขารู้ว่าฉันไม่ใช่ซอมบี้และไม่ได้มาเพื่อเป็นศัตรูสายตาพวกมันไม่ดีแต่การได้ยินดีมากต้องระวัง ฟู่ทีนี้แค่ค่อยๆเปิดประตูเข้าไป